ส้มมีอะไรกินบ้างเพิ่งดูเชลซีเปเจพักครึ่ง
มีข้าวเปล่า กับนี่
เถ้าแก่น้อยรู้ได้ไงว่ากูชอบกินสาหร่ายโรยข้าวรสเค็มชิตาเกะนะครับ หอม
ถูกใจใช่ไหม
จุบตาแต่ผมมีเทคนิคท่านผู้ชมดูนะวิธีกินข้าวร้อนๆโรยสาหร่ายให้ครบแล้วเราเอาข้าวทบเพื่อข้าวจะอร่อยมากให้ความชื้นอ่ะกับความร้อนมันทำให้สาหร่ายอ่อนเหมือนข้าวปั้นญี่ปุ่นอ่ะนึกออกปะอร่อยกรอบเพลินแล้วก็ทานง่ายด้วยครับจะโรยหน้าหรือว่าผสมนะครับเพิ่มความอร่อยได้ทุกเมนูเลย และที่สำคัญนะท่านผู้ชมทางเถ้าแก่น้อยเขาไม่ใส่ผงชูรส หรือว่าแบบไม่ได้อยากกินอะไรหนักหิวอยากกินข้าวข้าวทุกบ้านมีอยู่แล้วปกติถ้าผมไม่มีอะไรกินนะผมจะกินข้าวกินบะหมี่อะไรอย่างเงี้ยแต่กินข้าวใส่เกลือมันฟังดูแบบใช่เหรอพี่ฟางจริงไหมข้าวญี่ปุ่นเอาน้ำกับเกลือโรยมือแล้วปั้นเป็นข้าวปั้นสามเหลี่ยมกิน แต่ถ้าสมมติมีผงสาหร่ายแบบนี้โรยข้าวอ่ะแล้วเอามาทำข้าวปั้นอร่อยมาก เหลือโรยเฉยๆกินกับไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยได้เลยและที่สำคัญของเขาอ่ะมีเนื้อเห็ดจริงๆให้เคี้ยวด้วยสาหร่ายโรยหน้ารสเห็ดหอมชิตาเกะให้ทั้งความเข้มข้นและหอมกลมกล่อมอร่อยลงตัวครับไปหาซื้อได้เลยนะครับที่ 7-Eleven หรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับอย่าง2รสชาติแรกที่เปิดตัวไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะกระแสตอบรับล้นหลามมากโอ้โหเข้าเซเว่นไหนก็คือหมดอ่ะต้องแย่งชิงกันเลยท่านผู้ชมแล้วรสนี้บอกเลยนะรีบไปแย่งก่อนตอนเนี้ย เพราะอีกสักพักไปนะหมดอีกสะดวกมากท่านผู้ชมเมื่อบอลพักครึ่งผมกินนี้มาหายนี้เสร็จปั๊บกลับไปดูต่อแล้วอร่อยจริงเว้ยต้มเดี๋ยวมึงต้องลองกิน